เฮ้ยเงียบๆเว้ยเฮ้ย
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน อย่าให้มันกดอีกนิดนึง ใจเย็นนะใจเย็นนะ
บิ๊กหวาย
อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งนะปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน ไม่ต้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยู่เฉยๆให้มันนิ่งๆก่อนแล้วค่อยตักเลย เขาเล่นปล่อยนิ่งเลยไม่ต้องรีบร้อน
เดี๋ยวเขาลากเข้าเองใจเย็นใจเย็นไม่ต้องห่วง สวิงมันเล็กไป
รอเฉยๆรอเฉยๆเดี๋ยวเขาลากหัวเข้า รอเฉยๆเขาเล่นน็อกเลยล่ะไม่ต้องกลัวหรอก หัวเข้าสวิงเมื่อไหร่แล้วค่อยยก
ปลาหน้าอะไรนะหน้าลงเต้าหู้
ลงก็
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูอ่ะไอตัวนี้น่ะ20 กว่าไหม ฮะ
18
ไม่นอนแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายแป๊บนึงนอนเหมือนเดิมคุณขอถ่ายคลิปไปหน่อย
ปลาบึกวะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย ปลาเป็นยังไงครับเมื่อก่อน
เพิ่งมาถึง เขาบอกปลาที่นี่เคี้ยวมาก ขึ้นดีแต่ไม่กินเบ็ด มีคนตกอยู่แล้ว แต่มันไม่กินเบ็ด
หก เดี๋ยว ลืมอย่างหนึ่ง เดี๋ยวใส่ super high grade นิดนึงนะเพราะว่าอยู่ข้างล่าง แต่ว่าอันนี้คือเหยื่อที่เราจะตกวันนี้ ส่วนเราจะตกแบบวิธีไหนเดี๋ยวดูกันนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าโรงเต้าหู้นะ เตรียมเบ็ดอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยว่าจะไปลงบ่อทรายดูแล้วฝนไม่เป็นใจให้เราอะแล้วก็ดูพยากรณ์แล้วช่วงบ่ายเนี่ยฝนจะตกถึง 60-70% ซึ่งไม่น่ารอด แต่ที่เนี่ยเป็นหมายที่แบบว่าอยู่ใน จังหวัดสิงห์บุรีนะ แล้วก็ใครจะมาก็ได้ นะใครอยากมาเดี๋ยวปักหมุดให้ส่วนมากจะมาตกปลาเก็ดปลาเล็กๆกันปลาสวายเยอะ ปลาบึกมีอะไรต่ออะไรมีหมดแต่ไม่กินเบ็ดนะอันนี้หมายนี้ใครๆก็รู้ ว่าค่อนข้างเคี่ยวหลุดขาดเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาวิธีตก ไม่รู้จะแห้วหรือไม่แห้วนะเดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวดูกัน เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว ที่นั่งเราไม่สามารถเอาโต๊ะเอาเก้าอี้ลงไปได้นะ แล้วก็วัดระดับความลึกเดี๋ยวดูกัน1 วา 1 วา โอ้โห2 วาพอดี2 วานี่ก็ประมาณ3 เมตรกว่า3 เมตรกว่าแล้วตรงนี้เป็นจุดโค้งน้ำนะ แต่บอกก่อนเลยย้ำอีกทีนะปลากินยาก ถ้าตกปกติเนี่ยผลก็เหมือนปกติ คือ ปลาไม่แดก <laughs> คือปลาไม่กิน แต่วันนี้เดี๋ยวเราต้องตกแบบไม่ปกติ ประมาณ อุ้ย ปวดหลัง
โอ้ใหญ่จัง
ได้แบบครึ่งโลเลย มีเป็นบางช่วงเข้า
ป๋าได้กินทอดกระมังแล้วป่ะคนนี้
จงมีชีวิต มีความหวัง ยังคอยระวัง ที่นี่นะ ปลาที่หน้าโรงเต้าหู้เนี่ยอยากจะบอกว่าปลาขึ้นเยอะนะตอนเนี้ย เขาบอกว่ามันหายไปสักระยะหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้มันกลับมาขึ้นปลาขึ้นอย่างเงี้ยเราจะเจอหลายๆที่เราก็เห็นว่ามันน่าจะตกง่ายนะแต่จริงๆมันตกยากนะ แล้วบางคนเนี่ยเวลาปลาขึ้นตีใส่มันจะยุบทันทีแล้วมันจะไม่กินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาตกวันแรกเนี่ยให้เราเข้าใจเลยว่าปลาหนังในสภาพแบบเนี้ยมันแทบจะไม่เข้ามากินเหยื่อเลยนะจนกว่า มันจะปลดล็อกการระแวงก่อนเพราะฉะนั้นน่ะอย่างน้อย 2-3 ครั้งนะสำหรับปลาหนังเพราะฉะนั้นเวลาเราตกไปเนี่ย เราตกปลาเก็ดก่อนนะ นั่นคือว่าเราสอยปลาประเภทปลากระมังปลาตะโกก ปลากาหรือปลาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปลาเก็ดเนี่ย หน้าดินเนี่ยวิธีตกเราก็ตกแบบนี้ครับ เราตกด้วยทุ่นนะเพราะว่าการตกด้วยตะกร้อเนี่ย น่าจะระแวงมากกินยาก อันนี้เราตกไม้ตายเลยนะครับเพราะว่าน้ำไหล และจากที่สังเกตนะตะกี้เราตกอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเราย้ายมาเพราะว่าตกไม่ได้มันตอติดตอขาดไปหลายอันแล้วเราต้องย้ายจุดตกใหม่ คือการตกไม้ตายลักษณะนี้เราตกไม้ตายตะกั่ววิ่งนะ นั่นแหละคือว่าเราให้ตะกั่วเนี่ยหนักหน่อยและเป็นตัวที่เป็นเหมือนสมอ แล้วก็จะล็อก เหยื่อให้ติดกับพื้นแล้วก็สายก็จะถูกล้างด้วยทุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุ่นเนี่ยจะอยู่ด้านหลังเหยื่อนะ มันก็จะถูกกระแสน้ำพัดไปสายแล้วไม่ต้องเซตตึงเพราะว่าให้ตะกั่วเป็นตัวดึงทุ่นไว้ แล้วก็เวลาปลากินเนี่ยทุ่นมันก็จะเป็นสาร สื่อมาถึงเราว่า มันเกิดอะไรที่ตัวเบ็ดของเรา ไม่กินแล้วครับโอ้ กระมังสขามิมาแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวหมายเนี้ย เรียกว่าหน้าโรงเต้าหู้นะอันนี้เป็นน้าบูนเป็นเจ้าของโรงเต้าหู้ที่นี่ ที่เนี้ยเป็นปลาที่แบบว่า ตกตามฤดูกาล บางช่วงกินดีมากเนาะถ้าช่วงไหนที่แบบน้ำเดิน หมายถึงว่าถึงหน้าฝนเนี่ยปลาก็จะเข้ามาจากทางใต้มันติดเจ้าพระยาด้วยใช่ไหม น้าบูน
อันนี้ไม่ติดนะ
มันไปออกที่ไหน
ก็ อยุธยาเนี่ยไอ้เนี่ย
ไปถึงอยุธยาก็ถึงเชื่อมเจ้าพระยานั่นแหละแม่น้ำน้อย
อ๋อมันไม่เชื่อมที่อื่นมันไม่ได้เชื่อมทางนี้
มันไม่เชื่อมที่อื่นนะแต่มันก็มีประตูน้ำอ่ะประตูน้ำกั้นเป็นจุดๆไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาที่เนี่ยบางช่วงก็คือไม่กิน บางช่วงก็คือกิน แต่อนุมานแบบนี้
ช่วงจับฝูงเลย
มันเคลื่อนไปเคลื่อนมานะ ปลาโดยทั่วไปเนี่ยกินเช้ากับเย็นโดยเฉพาะปลาแม่น้ำเนี่ยยกเว้นติดเหยื่อแล้วนะ ที่เนี่ยเราอ่อยไปประมาณ3ครั้งแล้ว 2-3 ครั้งแล้วก็ฝากนะบูนมาอ่อยแต่ว่าเราต้องการ ปลดล็อกแล้วก็มาพิสูจน์ว่าไอ้ปลาที่ขึ้นเนี่ย เราเชื่อว่ามันกินแต่หลายๆคนบอกว่ามันไม่กินแต่จริงๆแล้วปลามันกินเพียงแต่ว่าหนึ่งมันกินเวลาไหนมันกินอย่างไรนะแต่ถ้าเราปลดล็อกมันก่อนเนี่ยก็คือว่าเราต้องให้มันกินก่อนเหมือนวันนี้เราโฆษณาว่าอาหารอร่อยเราจะรู้ได้ไงว่าอร่อยจนกว่าเราจะได้กินเราจะกลับไปกินอีกทีก็ต่อเมื่อทำไมเรากินแล้ว และเราติดใจปลาก็เหมือนกันเนี่ยมันไม่มีเหยื่อวิเศษนะอยู่ๆมาตกโอ้ปลากินดีมันไม่มีในโลกนี้ยกเว้นมันต้องกินก่อน
ใช่ ต้องสร้างความคุ้นเคยนะ
พอกินแล้วชอบติดมันก็จะเปลี่ยนจากกินสิ่งหนึ่งมากินอีกสิ่งหนึ่งแต่ที่ตรงเนี้ยโรงเต้าหู้เนี่ยใครก็รู้จักเนาะยังไงปลามันก็เข้ามาตามฤดูกาลมาเก็บกินอะไรนะ
เศษเต้าหู้มีเนื้อเต้าหู้
เศษเต้าหู้ เนื้อเต้าหู้ แต่คนมาตกเนี่ยน้อยคนได้ใช่ไหมยกเว้นคนที่เข้าใจเทคนิคแล้วก็ตกมันเป็นประจำเพราะฉะนั้นที่เนี่ย ปัญหาก็คือว่านี่ตกไปแล้วกี่ตัว ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยนะบูนกดไปแล้ว5 ตัว
มันจับฝูงขึ้นจานตีทุ่นลอยมันก็ต้องตีอ่ะ
ซัดไปแล้ว5ตัวเรียบร้อยนะแล้วอีกคนนึงกดไปแล้วใช่ไหมตัวใหญ่แล้ว
เก็บไปวันละตัวสองตัว
แล้วเมื่อเช้าไอ้เจ้าไทย กดไปแล้วอีก7 โลวันเราจะมาเนี่ยไอ้เจ้าละกดไปกี่ตัว4ตัวคือกว่าจะเราจะมาเนี่ยเอาเหยื่อมาอ่อยไว้อ่อยไว้เนี่ยต้องข้ามอาทิตย์กดไปแล้ว10กว่า ปรากฏว่าทำไม
ฝูงหาย
ฝูงหายไปหมดแล้วไม่ใช่ฝูงหายตายไปหมดแล้ว วันนี้เราก็เลยมาตกเนี่ยมาตกแต่ผมรอจนเย็นก่อนนะเพราะว่าวันนี้ action ปลาไม่ดีเลยแล้วก็คนตกปลาสร้อยไม่กินเลยเพราะฉะนั้นปลาที่นี่เป็นวันๆนะ เวลาที่เราออกไปเนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งว่าเวลาเราไปเจอน้ำขึ้นน้ำเหมือนแบบเปลี่ยนสีเนี่ยเราเข้าใจเลยว่าปลาวันนั้นกินยากเพราะฉะนั้นตกปลาวันนั้นเนี่ยเราต้องทำใจว่าโอกาสที่เราจะได้ตัวมันเนี่ยยากจริงไหมบูน แต่ถ้าวันไหนมันกินเนี่ยปลาเล็กกินเนี่ยโอเคอนุมานได้ว่าเดี๋ยวปลาใหญ่ก็จะเข้า
ผิดคิวพอปลาเล็กกินเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวผิดคิวมีปลาใหญ่แทรกเข้ามาตลอดผมตกอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยตลอดไม่เคยตกเบ็ดใหญ่เบ็ดเล็ก
นี่คือแม่น้ำน้อยเนาะลักษณะเนี้ยต้องตื้อไปเรื่อยๆนะตื้อไปเรื่อยและอุปกรณ์เนี่ย
ผิดคิวแต่ต้องให้มีปลาเล็กตอมมีปลาเล็กอะไรกินตลอดนะถึงจะได้ปลาใหญ่นะ
อุปกรณ์นี่สายใหญ่ไม่กินบอกเลยนะเบ็ดใหญ่เกินไปก็
ไม่กิน
ไม่กินเช็คก่อนตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตกปลาแม่น้ำน้อยเนี่ยบางฤดูกาลง่ายแต่ถ้าฤดูกาลนี้การันตีได้เลยว่ายากเทคนิคต้องมีนะเหยื่อต้องได้นะแล้วก็ความเข้าใจเนี่ยเวลาเนี่ย ทุกอย่างต้องแมทหมดเลยแล้วผมตกวันนี้ผมตกแค่2คันนะ ทำไมตก2คันทำไมตก2คัน ลองเล่าประสบการณ์หน่อยสิ
ยังไงล่ะ
ทำไมถึงไม่ควรตกมาก
อ๋อมี อุปสรรคเยอะด้วยแล้วก็ ถ้าปลาเข้ามันก็ เป็นอุปสรรคตัวเอง
เป็นอุปสรรคให้ตัวเองอีกพันกันมั่วซั่วหมด
ผ่านมั่วหมดอ่ะ
แถมเวลาตีเหยื่อมากๆนะอยากจะบอกว่าปลาขึ้นไม่กินเนี่ยยิ่งเราตกคันยิ่งมากเนี่ยยิ่งเท่ากับไล่มัน
ได้
จำไว้เลยนะ
นั่นน่ะ
แต่ถ้าตกอย่างมากเนี่ยไม่ควรเกิน 2-3 คันตีนะต้องเก็บพร้อมตีพร้อม เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ปลาใหญ่นะเดี๋ยวตกให้ดูวันนี้สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้นะแต่เดี๋ยวจะตกช่วงเย็นมาตั้งแต่กลางวันแล้วแต่ไม่ตกเลยตกไอ้นู่นเล่นไอ้นี่เล่นรอเวลาอย่างเดียว
นั่นน่ะอย่างนั้นได้
รอเวลาไม่พอรอดู action ด้วย เดี๋ยววันนี้ตามดูกันนะครับ ปลาอาจจะไม่หวือหวาแต่ความเข้าใจเนี่ย ไม่มีสิ้นสุดแล้วก็จะเป็นประโยชน์ให้เราเอาไปใช้ไม่รู้จักจบสิ้นด้วย เดี๋ยวตามดูกันนะครับ
เท่ทำมาหากินเลย
<laughs>
จะวิ่งเข้าข้างในแล้วจาน เฮ้ยถ่ายที่ตักปลาไปดิ ตะโกกว่าตะโกกตะโกก
โอ้โหตะโกก
ได้ว่ะ เกือบอยู่2 โล
โอ้โห
ปลาตัวแรกปลาตัวแรกวันนี้
ตะโกกตะโกกใหญ่
นี่กี่โมงเนี่ย โอ้โห5 โมง5 โมง 5 โมงปลาตัวแรกกินแล้ว แต่เราก็เพิ่งเริ่มตกนะ โอ้โหสุดยอดเลย ตัวนี้ สุดยอด
ใหญ่ เฮ้ย 2 โลขึ้น
นี่ ผมว่ามันในนี่ มันติดแล้ว โอ้กินเต็มปากเลยตัวนี้ โอ้โห เป็นปลาตัวแรกนะครับของวันนี้เลยนะ
ปลาดิ้น ตรงนั้นได้ตรงนั้นใช่ปะ
ไปเปิด ใส่เลย โอเคสำหรับหมายนี้เราก็ จะตกแค่ประมาณ2 คันนะ2 คันแล้วก็จะสลับหากมีโอกาสจะสลับกับตกสปิวด้วยนะแต่ เดี๋ยวเราจะดูว่า ลักษณะของปลาเป็นอย่างไรก่อนนะเราค่อยตก แต่วันนี้เราตกด้วย1เนี่ย ตะกร้อหน้าดิน2ก็คือว่าตะกร้อวิ่ง เดี๋ยวเราดูว่ามันจะกินแบบไหนดีกว่ากันแล้วก็ลักษณะกินแบบไหนที่จะโอเคกว่า สำหรับปลาที่นี่ ตอนนี้เราดู action อย่างเดียวนะเรารอ action ก่อนเพราะว่าถ้ายังไม่มี action ตกไปก็เท่านั้นสำหรับหมายที่นี่นะ สำหรับแม่น้ำเนี่ยเวลาเราว่างๆขณะที่เรารอปลาใหญ่เนี่ยเราก็ตกเนี่ยสังขวาสเล่นได้ ตกง่ายๆนะครับ สังขวาสเราก็ตกง่ายๆเนี่ยขนมปังเราให้มันมีชิ้นที่มันแตกนะ แล้วก็ เกี่ยวเตี่ยวบ้างนะเกี่ยวเตี่ยวเบ็ดสัก2 ตัว 3 ตัวก็พอละแบบเนี้ยตีแล้วก็ไม่ต้องใส่ตะกั่วนะให้ลอยๆ ตกไปเรื่อยๆ5ตัว10ตัวนี่ พอกับข้าว1มื้อเลย
กระมังอ่ะ เฮ้ยที่ตักปลาเร็ว
ตักมาลูก
โกกไม่ใหญ่ฮะ โล โอ้โห
อุ้ย
ไหวป่ะ
โกกง่ายโกก
ใหญ่มาก สำหรับหมายนี้นะครับ ผมลองมาตก2วัน แต่ว่า ไม่เจอ จะว่าไม่เจอไม่ถูกนะ ไม่สามารถเอาปลาหนังขึ้นมาได้เลยนะแต่เนื่องจากว่า เมื่ออ่อยวันที่2เนี่ย น้ำมืดมาตกเนี่ยจุดเนี้ย ก็คือตัวที่ผมช่วยอ่านให้นะ ตัวนั้นประมาณเกือบ20โล แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบูนก็ตกนะเอาเหยื่อมาอ่อยเป็นครั้งที่3ก็ปรากฏว่าปลามันกินประมาณ5ตัวนะบูนเอาไปแล้วก็ ไอเด็กๆก็ตกได้นะแล้วก็มีลูกน้องของนบูนเนี่ยตกได้อีก3ตัวก็ปลาเนี่ยกินที่นี่ไปประมาณน่าจะเป็น10ตัวแล้วก่อนที่ผมจะมาผมมาเมื่อวานนี้ก็คือ มีตะโกกแล้วก็เราก็อยากกลับมาซ้ำนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมาก็มาบ่ายๆสายๆแล้ว พอมาวันนี้เราก็อยากมาลองตกเช้าดูปรากฏว่ากิน2ตัวนะแล้วก็ผมวัด ไม่ทันตวงส่วนตัวที่วัดทันเนี่ย มันกินแล้วกดอย่างเดียว คือว่ามันจะเข้าเนี่ยเนื่องจากคุ้งน้ำที่เราตกเนี่ยนะ มันมีตออ่ะเขาเรียกว่าที่เขาตอกอ่ะตอกแล้วก็ทำกันสไลด์นะแล้วก็มีตอแล้วก็วางหินขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยมันทำให้เราต้องตั้งคันแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเราต้องตั้งคันจริงๆแล้วปลาที่กินระแวงแบบนี้นะ ตั้งคันแบบนี้ไม่เหมาะนะเพราะว่าปลามันกินกดเฉยๆ มันไม่ลากนะปลาที่นี่นะมันกินแค่กดขย่มขย่มคันแล้วต้องวัดให้ทันวันนั้นเนี่ยเวลาวางพาดอย่างเงี้ยจะดีกว่าแต่พลาดไม่ได้พอพลาดปุ๊บ สายเอ็นติดทันทีเลยเพราะว่ามันเป็นเวิ้งน้ำแล้วก็มันเป็นตัดลงไปมีกองหินแล้วก็มีตอ ดังนั้นเนี่ยสภาพที่วางคันเนี่ยจึงต้องตั้งอย่างเดียวลักษณะเนี้ย การตกปลาระแวงไม่ดีนะปลาที่นี่ไซส์10 กว่าเนี่ยไม่ลากเลย นะกินแค่ขย่มขย่มวัด ตอนที่เราวัดเนี่ยน่าจะกินเขาเรียกว่ากินไม่เข้าไปในมุมปากกินกินกินแล้วก็มุดเฝือต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาระดับใหญ่ๆเนี่ยเราอย่าคิดว่ากินแล้วลากนะครับกินละเอียดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เท่าที่มองดูเนี่ยฝูงสวายเนี่ยแทบไม่มีแล้ว ตอนที่กินเนี่ยคนก็มาเต็มหมดเลยนะ แต่เนื่องจากผมต้องเดินทางจาก ต่างจังหวัดมาที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงตามผลงานไม่ได้ แต่หลักการเหมือนเดิมเลยครับ อ่อยประมาณ 3 ครั้งเนี่ยปลาเข้า 100% และปลากิน 100% แน่นอน แต่ก็ เราเนี่ยไม่สามารถเอาตัวมันขึ้นมาได้ เพราะว่าเรามาในช่วงที่มันระแวงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ตกปลาช่วงนี้อยากจะบอกว่า ช่วงนี้ยิ่งเงียบลงเงียบลง จนถึงสโนบานเนี่ย ปลาจะหายไปจากสายน้ำแล้ว ไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันก็จะไปที่มันเคยไป คือมันจะถึงฤดูการเดินทางแล้วก็ฤดูการผสมพันธุ์มันก็จะหายไปจากน่านน้ำระยะหนึ่งปลาจะตกง่ายขึ้น แต่ กลับกัน บางที่ปลาจะกลับมาก แล้วก็มีเยอะมากๆเลย แต่เราต้องหาให้เจอว่าที่นั้นมันเป็นยังไงนะ แต่สำหรับปลาช่วงนี้ก็บอกเลยว่าทุกที่อาจจะกินยากเกือบทุกที่เลยนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราตกแค่นี้พอนะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับเพราะว่าเราต้องมีธุระนะ ผมจะกลับไปกินข้าวเพราะว่าลูกๆกลับมาเนื่องจากเป็นวันหยุดนะ ก็จะไม่ตกถึงเย็นแล้วเพราะดูแล้วน้ำก็ปล่อยมาแล้วก็สวะใต้น้ำก็เยอะเพราะนั้นเนี่ย สภาพแวดล้อมเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่และปลากินยากไม่พอนะ ลักษณะของน้ำเนี่ย มันไม่เอื้อกับการตก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตกปลาใหม่ธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้ครับบางช่วงกินดีบางช่วงจะกินไม่ดีเพราะนั้นก็ เราก็ต้องเตรียมใจทำใจแล้วไปแก้สถานการณ์ให้ถูก โอเคนะครับ ก็เอาความรู้เอาความเข้าใจมาฝากกันแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ